ผักหวานเนี่ยถ้าทำกินเองเนี่ยชอบเมนูอะไรมากที่สุด พูดถึง
แกงใส่ไข่มดแดง <laughs> ยอดฮิต
<laughs> เป็นเมนูที่ ชื่อดังก้องโลกเลยนะ
ใช่ ใครก็ชอบ
ใครก็ชอบ จากเดือนไหนถึงเดือนไหนที่เราจะเก็บผลผลิตได้โดยประมาณ
ผักหวานจะชอบอากาศร้อน ที่นี่ก็จะเริ่มแต่งใบตั้งแต่เดือนมกรา หรือว่าถ้าช่วงเดือนมีนาอากาศร้อน เออช่วงเดือนธันวาอากาศเริ่มร้อน แล้วก็ชื่อสังเกตดูถ้าอากาศร้อน เราจะเริ่มเด็ดใบตั้งแต่เดือนนั้น
ครับ
แต่ส่วนใหญ่ก็คือเริ่มมกรา มกราก็ประมาณหนึ่งเดือนก็จะแตกยอดให้เก็บเกี่ยวได้
ครับ
แล้วก็จากนั้นก็คือเก็บได้ตลอด วิธีการเก็บก็คือยอดไหนที่สั้นเราก็ยังไม่เก็บ ให้เก็บยอดที่เหมาะสม แล้วเราจะเก็บได้ทุกวัน
อ๋อ
จำหน่ายได้ทุกวัน
ทยอยไปเรื่อยเนาะ
ใช่เราไม่เก็บหมดทุกยอด
หมุนเวียน
แต่จะเก็บอย่างเงี้ย ยังเก็บยังไม่ต้องเก็บ
ครับ
เอาไว้วันหลัง แล้วก็ที่สวนจะแบ่งเก็บเป็นสอง สอง สองฟาก
สองตอน
ด้านใช่ ด้านนี้กับฝั่งนู้น เก็บ วันนี้เก็บฝั่งนี้ พรุ่งนี้เก็บฝั่งโน้น
ขณะที่เราเก็บฝั่งนู้นฝั่งนี้ก็
ก็ ยาว ใช่
เขาเรียกแตกยอด
วันอีกวันหนึ่ง ใช่ วันหนึ่งก็มาเก็บ อีกวันหนึ่งก็มาเก็บฝั่งนี้ได้ เราก็จะมีการวางแผนให้เก็บได้ทุกวัน ก็คือถ้าเก็บได้ทุกวันมันก็ทันกับความต้องการของลูกค้า
ป้อนความป้อนตลาดทุกวัน
ใช่จ้ะ บางคนเก็บหมด เก็บทุกยอด กิโลหนึ่งนี่ถุง สิบสองคูณยี่สิบอ่ะ ใส่เต็มถุงอ่ะ
ช่วงนี้เดือนนี้ราคาผักหวานณขณะนี้โดยประมาณ
ที่เคยขายก็คือกิโลละสามร้อยบาท
โอ้โห
ถ้า ถ้า ถ้าเป็นแม่ค้ามารับก็สองร้อยห้าสิบ
ครับ
แม่ค้าก็ไม่เกี่ยงราคา ช่วงนี้นะคะ
หมดแดงมาทำรังกับผักหวานเนี่ยของแม่นเลยของเหมือดกันพอดีเลย
ไม่ดีเราเก็บยาก
<laughs> นี่
เก็บยาก มันนั่น มันกัด <laughs> ท่องไปถ่ายก็บ้านน่ะต้นใหญ่ ข้างบ้านน่ะ เพราะว่าปลูกรอบบ้าน
โอ้
เราฉันได้รดน้ำประจำ
ยอดอวบๆอย่างนี้เนี่ยพูดถึงการขายนี่ได้ราคาดีนะครับ
ก็ราคาก็เหมือนเดิมแต่ว่าความนิยมของคน คนจะชอบแบบอวบมากกว่า
อ๋อ
ไม่ได้ขึ้นอยู่กับยอดใหญ่ยอดโตเวลาเก็บรวมกัน <laughs> มันก็แตกต่าง มันก็ไม่แตกต่าง
ครับ ครับ
แต่คนจะอยากกินมากกว่า
อย่างนี้ถือว่าไม่แข็งแล้วนี่เนาะ
ใช่ แล้วก็สวนที่นี่ไม่พรมน้ำ เก็บสดไม่พรมน้ำ
อ๋อ ถ้าถูกน้ำจะแข็งอย่างที่ว่าใช่ไหมมันมันจะค่อนข้างแข็ง
ใบร่วงคือเอาไว้ไม่กี่วันก็ใบร่วง แล้วคนซื้อก็ได้แต่ก้าน
อืม อ๋อ
จ้ะ แต่ของเราไม่พรมน้ำ
แล้ว
แช่ตู้เย็นไว้เก็บได้เป็นอาทิตย์สองอาทิตย์ หมายถึงนะ แต่ว่าเราขายเราก็จะขายสด ไม่ไม่
ครับ
ไม่ไม่ไม่อยากแช่ตู้เย็น เพราะว่าอยากให้เขากินของสด
ตอนที่เราเก็บจากสวนไปปุ๊บนี่การดูแลสมมติว่าจะเดินทางไกลเนี่ยทำยังไงครับตอนตอนที่ว่าเราจะออกจากสวนไป
ถ้า อ๋อ จากสวนไปถึงบ้านมันก็ไม่นาน ก็ไม่ต้อง
ครับ
ก็คือแต่ว่าในตะกร้าต้องใช้ใบตองรอง
อ๋อ
กันเหี่ยว
อ๋อกันลมกันอะไรใช่ไหม
จ้ะ ใช่จ้ะ ถ้าถ้าอยู่นานๆมันก็จะเหี่ยว เราก็จะใช้ใบตองรอง
ครับ
จ้ะ
โอ้แถวนี้มีร่มเนี่ยดูดีกว่าที่แดดที่ผมดูเมื่อกี้ท่านท่านผู้ชมเนี่ยดูสังเกตดูต้น ต้นจะอวบอ้วนแล้วก็ดูจะเขียวมี
สมบูรณ์กว่า
มีพลังมีกำลังมากกว่านี่ครับ แสดงว่าชอบร่มเนาะ
ชอบชอบร่ม ไม่ชอบร่มมาก แต่ว่าร่มรำไร
มีแสงลอดออกมาบ้าง
เนี่ย แถวนี้ แถวนี้จะสวย ยอดสวย ยอดใหญ่
โอ้ ต้นนี้ก็ ถ้าออกเต็มที่ก็
อันนี้นี่เริ่มจะแก่แล้ว แต่ยังไม่แก่ ถ้า ถ้าปล่อยไว้อีกวันหนึ่งไม่อร่อยแล้ว
อืม
ต้องเอาไปลวกจิ้ม
แกะถ้าแกงมันไม่ค่อยหวานใช่ไหม
แกงมันจะแข็งไง ข้างล่างจะแข็ง
อ๋อ ถ้าทำกินเองเนี่ยชอบเมนูอะไรมากที่สุด พูดถึง
แกงใส่ไข่มดแดง
<laughs>
<laughs>
เป็นเมนูที่ชื่อดังก้องโลกเลยนะ
ยอดฮิต ใช่ ใครก็ชอบ
ใครก็ชอบ
อืม
ต้นเดียวนี่ก็น่าจะได้เป็นขีดนะถ้าพูดถึงเวลาออกเต็มที่นี่เนาะ
ได้ค่ะ ถ้าน้ำกร่อยก็ไม่ดี
จะทุก
เพราะว่ามันจะเค็ม
อืม
มันก็ไม่เหมาะกับพืชแทบทุกชนิด น้ำเค็ม
นอกจากผักหวานแล้วก็ยังมีปลูกพริกสลับอีกด้วย อยู่ใกล้ๆกันเลย จะแกงผักหวานก็เก็บพริกไปพร้อม <laughs> เก็บพริกไปพร้อมแล้วก็ ไข่มดแดงเอาตรงนี้เลยผู้ชม ผักหวานกับมดแดงนี่เป็นของคู่กัน นี่ครับเขาก็ท่าทางจะหวงหวงยอดผักหวาน ถ้าเป็นตามธรรมชาติเนี่ยเขาก็คงจะ ไม่อยากให้ใครมาเก็บผักหวานเพราะว่าเป็นที่อาศัยทำรังไข่มดแดงก็ยอดผักหวานต้นนี้พอดีท่านผู้ชม ใครจะจองก็โทรมาจองเลยนะครับทั้งผักหวานทั้งไข่มดแดง
มันเก็บยาก มดแดงมันกัด แต่ว่านี่ฉันก็ไม่อยากตัดมัน ไม่อยากทำลายมัน ไม่อยากทำลายรังมันก็เลยปล่อยทิ้งไว้ ปีที่แล้วต้นติดหน่วยประมาณสามเม็ดมั้ง เพราะว่ามันยังอายุน้อย
อืม
ตามป่าธรรมชาติน่ะ อายุเป็นร้อย
ครับ
ถ้าใช้เม็ดพันธุ์ปลูก รากลงดิน อยู่เป็นร้อยปี
อ๋อ
แล้วต้นไม่ใช่ที่จริงต้นมันไม่ได้อยู่แค่นี้ ต้นมันก็ใหญ่ใหญ่เหมือนต้นมะขามเทศแบบพวกนี้แหละ
ครับ
ต้นใหญ่สูง
แต่ว่าอันนี้
สูงประมาณสามเมตรสี่เมตรไปนู่นแหละ ใช้บันไดปีนเก็บน่ะ
อ๋อ
ขึ้นต้นเก็บอ่ะ
นี่ก็แสดงว่าปลูกครั้งเดียวนี่เก็บผลผลิตกินไปได้นานหลายปี
ไปตลอดชั่วลูกชั่วหลาน <laughs> ก็ได้ชั่วลูกชั่วหลานนะ
ดีดีดี
มันดีกว่ากันทำนาทำไร่ ถ้าเราเปลี่ยนวิถีจากปลูกพืชไร่ หรือว่าปลูกข้าวอย่างเดียว มาเป็นพืชอื่น อาจจะไม่ใช่ผักหวาน แต่เป็นพืชที่ชาวบ้านหรือคนทั่วไปเขานิยมบริโภคอ่ะ มันจะดีกว่าการปลูกผักหวานอย่างเดียว เออการปลูกพืชไร่ชนิดเดียว หรือว่าผักปลูกนาชนิดทำนาอย่างเดียว
ผักหวานนี่ณตอนนี้ไม่ว่าเราจะมีมากเท่าไหร่เรื่องตลาดนี่ไม่ต้องกลัว
ไม่ต้องกลัวค่ะ
อืม
คือขอให้เรารู้สามารถหาตลาดได้เนี่ย เรามีตลาดรองรับ ยังไงก็ไม่เพียงพอค่ะ
ครับได้ความรู้มากเลยครับท่านผู้ชมใครที่เห็นคลิปนี้แล้วก็คงจะคิดอยากทำผักหวานลองโทรมาสอบถามสนทนากับท่านเจ้าของสวนดูนะครับ